สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูมายเดียร์นะคะ วันนี้เราอยู่กันชั่วโมงที่ 7 แล้ว เรายังอยู่ในหน่วยที่ 2 นะคะ คำเชื่อมสะพานประสานความหมาย วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องหน้าที่ในการเชื่อมกลุ่มคำ ครูผู้สอนก็ครูมายเดียร์คนเดิมนี่เอง เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรบ้าง ในชั่วโมงที่ 7 นี้นะคะ ก็เราจะเรียนเกี่ยวกับกลุ่มคำนะ นักเรียนเรียนแล้วต้องสามารถบอกหน้าที่ของคำเชื่อมในประโยคได้ แล้วก็มีภาระงานท้ายคาบด้วยนะคะ ก็คือเป็นแบบฝึกหัดหลังเรียน 5 ข้อทำในสมุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งใจเรียนด้วยนะคะ แต่ก่อนจะเรียนเรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ เราทราบกันไปแล้วว่าคำเชื่อมคือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำกลุ่มคำหรือประโยคเข้าด้วยกัน มีหลายคำเลยคือและกับแต่หรือแล้วก็เพราะ ซึ่งคำทั้งหมดเนี้ยแสดงความหมายได้ทั้งหมด 4 ประเภทคือคล้อยตามกัน แตกต่างกัน เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และเป็นเหตุเป็นผลใช่ไหมคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราเรียนไปแล้วว่าหน้าที่ของคำเชื่อมคือเอาไว้เชื่อมคำใช่ไหมในการเชื่อมคำก็เชื่อมคำนามกับคำนาม นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยคำนามคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ใช่ไหมหน้าที่ในการเชื่อมคำอย่างที่สองคือเอาไว้เชื่อมคำสรรพนามกับคำสรรพนาม คำสรรพนามก็คือคำที่แทนคำนามใช่ไหมมีบุรุษสรรพนามแทนบุคคลเนี่ยต่างๆนี่เราทำแบบฝึกหัดไปคาบที่แล้วแล้ว เอาเรามาทบทวนเพื่อความเข้าใจที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้เราจะเรียนในหน้าที่ชนิดที่2ก็คือเชื่อมกลุ่มคำนะคะ เราจะได้รู้ว่าเชื่อมคำเชื่อมกลุ่มคำมันต่างกันอย่างไรบ้าง พร้อมแล้วไปดูเนื้อหาเลยค่ะในการเชื่อมกลุ่มคำเข้าด้วยกันนะคะ ต้องถามนักเรียนก่อนว่านักเรียนทราบหรือไม่ว่าคำว่ากลุ่มคำคืออะไร กลุ่มคำคืออะไรคะอ๋อมีคนตอบได้แล้ว กลุ่มคำคือการนำคำมาเรียงกันตั้งแต่2คำขึ้นไป มีความหมายนะ แต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์ เพราะว่ากลุ่มคำมันขาดประธานหรือขาดกริยา มันเลยยังไม่เป็นประโยคนั่นเอง ตัวอย่างกลุ่มคำนะเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าแบบนี้เขาเรียกว่ากลุ่มคำนกฝูงใหญ่คำว่านกฝูงใหญ่ยังไม่เป็นประโยคมันเป็นได้แค่กลุ่มคำเพราะว่ามันขาดคำกริยาไป เราไม่รู้ว่านกกำลังทำอะไรใช่ไหมคะนี่แหละคือกลุ่มคำต่อมาหอมฟุ้งไปไกล หอมฟุ้งไปไกลเนี่ยก็เป็นกลุ่มคำเพราะว่ามันขาดประธานเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรหอมฟุ้งกลิ่นอะไรยังไงเราไม่รู้เลยนะคะ ต่อมาฝนตกฝนตกใช่กลุ่มคำหรือเปล่า ไม่ใช่กลุ่มคำนะคะเพราะว่าคำว่าฝนตกเนี่ยเป็นประโยคแล้วประธานก็คือฝนกริยาคือคำว่าตก ดังนั้นองค์ประกอบที่จะเป็นประโยคได้ต้องมีประธานกับกริยาใช่ไหมกรรมมีหรือไม่มีก็ได้เนี่ยมีครบ2อย่างแล้วดังนั้นคำว่าฝนตกไม่ใช่กลุ่มคำนั่นเอง พอจะเข้าใจคำว่ากลุ่มคำแล้วเนาะ ไปเราเข้าสู่เนื้อหาต่อไปเลยค่ะ เมื่อเราเข้าใจความหมายของคำว่ากลุ่มคำไปแล้วเราก็เข้าสู่การใช้คำเชื่อมดีกว่านะคะ เรามาดูการใช้คำเชื่อม เชื่อมกลุ่มคำเข้าด้วยกันนะคะ แม้มีคำเชื่อมมีกลุ่มคำสองกลุ่มคำเรามักจะใช้คำว่าและกับหรือแล้วก็เพราะในการเชื่อมกลุ่มคำสองกลุ่มค่ะ ลองมาดูตัวอย่างนะ จากรูปภาพนี้ เราจะแต่งประโยคได้ว่า เด็กคนนี้เรียนเก่งและประพฤติดี เห็นไหมที่คุณครูเน้นไว้ให้เห็นไหมคะ ก็คือกลุ่มคำแรกก็คือคำว่าเรียนเก่งเรียนเก่งเนี่ยเป็นกลุ่มคำเพราะว่าขาดประธานไปนะ ใช้คำเชื่อมคำว่าและ เชื่อมไว้ตรงกลาง แล้วก็คำว่าประพฤติดีก็เป็นกลุ่มคำเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครประพฤติดีนะคะ จากที่เรียนไปคาบก่อนๆคำว่าและเนี่ย เชื่อมแล้วมีความหมายใจความอะไรนะ ถูกต้องเลยใจความคล้อยตามกันนั่นเองนะคะ พอเข้าใจไหมเดี๋ยวลองดูอันต่อไปนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะคำเชื่อมที่ใช้เชื่อมกลุ่มคำด้วยกัน จากรูปภาพนี้ แต่งประโยคได้ว่าพรุ่งนี้เธอจะไปเล่นเทนนิสหรือไปว่ายน้ำ แยกเป็นกลุ่มคำก็คือคำว่าเล่นเทนนิส ใช้คำว่าหรือในการเชื่อมคำว่า ไปว่ายน้ำเชื่อมกลุ่มคำใช่ไหมดังนั้นคำว่าหรือเนี่ยให้ความหมายคือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเอง สองตัวอย่างแล้วนะ ตัวอย่างที่3นะคะ ตัวอย่างที่3จากรูปภาพนี้แต่งประโยคได้ว่าฉันไม่มาโรงเรียนเพราะไม่สบาย แยกเป็นกลุ่มคำก็คือไม่มาโรงเรียนใช้คำเชื่อมคือคำว่าเพราะแล้วก็กลุ่มคำข้างหลังคือไม่สบาย ลองดูซิคำว่าเพราะเนี่ยใจความอะไรคะ ใจความเป็นเหตุเป็นผลนะแสดงความหมายเป็นเหตุเป็นผล ตอนนี้เราดูไปครบแล้วนะ3ประเภทเลย เมื่อเราเรียนรู้เนื้อหาครบหมดแล้วนะคะเรามาทำแบบฝึกหัดหลังเรียนกันดีกว่าค่ะ คำสั่งคือให้นักเรียนแต่งประโยคโดยใช้คำเชื่อม ที่ใช้เชื่อมกลุ่มคำพร้อมบอกว่าคำเชื่อมนั้นน่ะเชื่อมกลุ่มคำอะไรกับกลุ่มคำอะไรและแสดงความหมายตามจุดประสงค์ใดจำนวน5ประโยคทำลงในสมุดเก็บ5คะแนนนะคะเหมือนเดิมเลยเหมือนกับคราวที่แล้วที่ทำเลยแต่รอบนี้แค่มีเพิ่มขึ้นมา มีคำเชื่อมคำว่าเพราะเพิ่มขึ้นมานะคะใจความก็เป็นเหตุเป็นผลเพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง ลองดูตัวอย่างนะคุณครูทำไว้ให้ดู อย่างเช่นข้อ1คุณครูแต่งว่าสมชายชอบล้างรถและซ่อมจักรยาน เห็นไหม ล้างรถ กับซ่อมจักรยานเป็นกลุ่มคำเพราะว่าขาดประธานทั้งคู่ แล้วก็เขียนขึ้นบรรทัดใหม่ต่ออบตอบ คำว่าและเชื่อมกลุ่มคำว่าล้างรถและซ่อมจักรยาน คำว่าและเนี่ยแสดงความหมายคล้อยตามกันพอเข้าใจไหม ข้อที่2วันหยุดนี้เธออยากไปเที่ยวทะเลอันดามันหรือล่องเรือข้ามมหาสมุทร อันนี้คุณครูก็ใช้คำว่าหรือในการเชื่อมนะคะ เชื่อมกลุ่มคำว่าเที่ยวทะเลอันดามันกับล่องเรือข้ามมหาสมุทรมันเป็นกลุ่มคำเพราะว่ามันยังไม่มีประธานนะมันยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์คำว่าหรือเนี่ยแสดงความหมายให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ลองดูแต่งแค่5ประโยคนะคะอย่าลืมนะว่ากลุ่มคำต้องขาดประธานหรือกริยาด้วยนะ ถ้าใครทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูทางแชทเหมือนเดิมนะคะ สรุปความรู้แล้ว วันนี้เราเรียนคำเชื่อมไปนะคะก็คือเรามาเจาะลึกที่หน้าที่ของคำเชื่อม ใช่ไหม เราเรียนไปแล้วว่า คำเชื่อมเนี่ยมันมีหน้าที่3ประเภทคือเชื่อมคำเชื่อมกลุ่มคำแล้วก็เชื่อมประโยค อาทิตย์ที่แล้วเรียนเชื่อมคำไป คาบนี้เรียนเชื่อมกลุ่มคำ จะเป็นกลุ่มคำได้ ก็แสดงว่ามันต้องขาดประธานหรือกริยาใช่ไหม ในการเชื่อมกลุ่มคำเนี่ยมันมีคำเชื่อมที่เพิ่มขึ้นมา รอบที่แล้วมีคำว่ากับและหรือรอบนี้เพิ่มคำว่าเพราะเข้ามานะคะ ทำให้การแสดงความหมายก็เพิ่มขึ้นมาคือเป็นเหตุเป็นผลนั่นเอง ดังนั้นก็ถ้ายังไม่เข้าใจ ก็สามารถทักมาถามคุณครูได้นะคะ ในชั่วโมงหน้าเดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเชื่อมประโยคนะคะ วันนี้ก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ